ใจสลาย ครูสังคมขยี้หัวใจลูกศิษย์วัย 14 ในค่ายลูกเสือขู่ปิดปากเงียบ เรื่องนี้สะเทือนใจจนเด็กต้องปริปากบอกแม่ เรื่องราวสุดช็อกที่เกิดขึ้นในค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในขณะนี้ กองปราบปรามได้ทำการจับกุมตัวครูสอนวิชาสังคมศึกษาคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำอนาจารและข่มขืนลูกศิษย์ชายวัยเพียง 14 ปี ในระหว่างการเข้าค่ายลูกเสือการกระทำอันเลวร้ายนี้สร้างความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจให้กับเด็กชายจนกระทั่งผู้ปกครองสังเกตเห็นความผิดปกติและนำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดี เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือณบริเวณด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนายวรวัฒน์ขอสงวนนามสกุลอายุ 35 ปีครูสอนวิชาสังคมได้ร่วมเดินทางไปดูแลนักเรียนด้วยแต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นฝันร้ายสำหรับเด็กชายที่ชื่อบิ๊กนามสมมติ ตามรายงานของตำรวจพันตำรวจเอกภัทรวุฒิอ่อนช่วยผู้กำกับ 5 บกป.และพันตำรวจโทภานุพงษ์จันตกูลสวก5บก.ได้นำกำลังเข้าจับกุมนายวรวัฒน์ตามหมายจับของศาลจังหวัดกาญจนบุรีที่จะ 573/2568 ลงวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ในข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามโดยการกระทำแก่ศิษย์ซึ่งอยู่ในความดูแลพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาการจับกุมเกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านพักของนายวรวัฒน์ในซอยม้าศึกแขวงคลองเตยเขตคลองเตยกรุงเทพ แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีความเห็นต่างบางคนอาจมองว่าโทษที่ได้รับนั้นยังไม่สาสมกับความผิดที่ก่อไว้แล้วคุณละคิดเห็นอย่างไร จากการสืบสวนทราบว่านายวรวัฒน์ได้ตีสนิทกับเด็กชายบิ๊กซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่อยู่ในความดูแลของตนและอาศัยความเป็นครูข่มขู่หลอกลวงเด็กชายบิ๊กไปกระทำอนาจารและข่มขืนในที่ลับตาคนหลังจากนั้นยังข่มขู่ไม่ให้เด็กชายนำเรื่องไปบอกใคร และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปผลกระทบทางจิตใจที่เกิดขึ้นกับเด็กชายคนนี้จะส่งผลต่อชีวิตของเขาไปอีกนานแสนนาน หลังจากเกิดเหตุเด็กชายบิ๊กมีอาการเจ็บที่ทวารหนักทำให้ผู้ปกครองสงสัยและสอบถามจนทราบความจริงจึงรีบพาเข้าแจ้งความดำเนินคดีจนนำไปสู่การออกหมายจับและจับกุมตัวนายวรวัฒน์ในที่สุดอย่างไรก็ตามในการสอบสวนเบื้องต้นนายวรวัฒน์ยังคงให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรด่านมะขามเตี้ยกำลังดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาความจริงต่อไป เรื่องราวดังกล่าวเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้สังคมตระหนักถึงภัยร้ายที่อาจแฝงตัวอยู่ในรูปแบบของคนที่น่าเชื่อถือและความสำคัญของการดูแลเอาใจใส่เด็กๆอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์สะเทือนใจเช่นนี้อีก คำถามชวนคิดคุณคิดว่าบทลงโทษสำหรับผู้กระทำผิดในคดีลักษณะนี้ควรเป็นอย่างไรและสังคมควรมีมาตรการป้องกันอย่างไรเพื่อปกป้องเด็กๆจากภัยคุกคามทางเพศร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย